เราจะมาเก็บดอกแคกันอีกแล้วนะคะ ดอกแคเยอะมากเลย นู่น เยอะแยะเลย ดอกแค ดอกแค เก็บดอกแคกันนะคะ นี่ร่วง ร่วง เราจะเอาไปแกง อ้าว มาละ ตัวมา ตัวมาหาไปข้ามฟาก จะไป น้อง ไม่ไป ไม่ไปนะ น้องจะข้ามฟากกะเหรี่ยงไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจับเอาไปนะ เพราะว่า มาหาแม่แม่นี่ มาอยู่กับแม่แม่ มา เร็วๆ เลย ถ้าหนูไปอะ แม่ไม่รักหนูนะ มาอยู่กับแม่แม่นี่ ไม่ไปนะลูก จะไปฝั่งคาบ ไม่ใช่ ไปฝั่งข้าง ข้างฝั่ง พูดก็ไม่เป็นเนาะ ข้ามฝั่ง ตัวยิ่งน้อยๆ อยู่ เนี่ยอยู่กับน้องๆ เนี่ย เออ เนี่ย อยู่กับน้องเนี่ย เออ เออ น่ะ ชี้ชับแปะเลยน่ะ เออ นู่นน่ะ น่ะ ถังดำก็มาน่ะ กระรอกก็อยู่ด้วยน่ะ เออ จะไปทำไม แม่มาเก็บดอกแคทีไรจะข้ามฟากทุกทีเลย เห็นไหม เห็นน้องไหม น้องน่ารักเนี่ย เล่นด้วยกันเขาทีเนี่ย เออ น่ะ กระรอก สมชื่อเลยนะเรา สมชื่อเลย สมชื่อกระรอกเลย เห็นไหม อันนั้นแพะน้อยน่ะ แพะน้อย แพะน้อย แพะดำ น้องเฮงดำไหม เออ อะไรแล้ว หืม หืม จะข้ามฟากไปฝั่งกะเหรี่ยงบ่ไปเด้อ ไอ้นั่นไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้เจ้ากระทิง เจ้ากระทิงไม่รู้ไปไหน เล่นอยู่กับน้องน่ะ น่ะ น้องอยากเล่นด้วยน่ะ เห็นไหม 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 แล้วน้องอยากเล่นด้วย เล่นกับน้องไงเนี่ย เออ จะข้ามฟากไปทำไม เดี๋ยวเขาจับไป แม่ไม่เห็นน้องแล้ว แม่มาเก็บดอกแคทีไรก็ข้ามฟากทุกที อ่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้คลิปจ่มน้องเฮง คลิปจ่มกับน้อง คลิปจ่มน้องเฮงนะคะ คลิปนี้ <laughs> ขออภัยเด้อ จะจ่มเด็กน้อย ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเด็กๆ นะคะ ดูตัวกระรอก ตัวกระรอก